ถูก ทำไมต้องเก็บกระเป๋าด้วย เรื่องแค่นี้
ไม่อยู่แล้ว ฉันไม่อยู่แล้วสวัสดีค่ะ
โน่น งัวน้อยก็ร้องไห้ตามเลยเห็นไหม เธอใจเย็นๆ ค่อยพูดค่อยจา
ฉันไม่อยู่แล้ว
โอ้โห งัวก็ร้อง คนก็ร้อง งัวก็ร้อง งัวจ๋า งัว รังสิ รังสิ ให้แม่เจ้าอยู่สิ โอ้ โอ้ บายบาย เจ้าสิไปไสนี่ ไป ไปก็ไปโลด ข้อยบ่ห้ามบ่รั้งแล้ว
ของเจ้า
ไป ฮะ เข้าไป
ของเจ้าอะ ก็ไปโลด
จะไปโลด ข้อยสิไปไส
เซิน
ของไผ กระเป๋าไผ
ของเจ้า
ไป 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 ข้อยนึกว่าของไผ เอาไป ไป ไปกัน กระเทือนพายแล้วก็พายไปไว้หม่องเลย พายไปไว้หม่องรถเลย เอามาตัวนี้ข้อยถือให้ <coughs> power bank พาสปอร์ตรถ แล้วก็เล่มรถ โอ้
แอบยิ้ม แอบยิ้ม
<laughs> เอาใส่กระเป๋า ไปใส่หัน พี่
ส่งรูปน่ะนะ ก็เลย
เออ ก็ได้ ลืม ล่ะ เอาไว้ถ่ายเลยก็ได้ คันมันตายกะตาหลับแล้ว คนผู้ให้ อยู่แต่ไฮ่อยู่แต่นา ครับผม เดี๋ยวฮะ บ่หลังตัวใด
เลือกได้
บ่เป็นหยัง ไป จะเดิน สักครู่ เดินทางแล้วครับ Let's go เดี๋ยวผมจะไป รับ พระอาจารย์ท่านที่วัดเนาะเดี๋ยวเราไป พบไปเจอกันที่วัดนะครับ ขับรถเข้ามาถึงยังหมู่บ้านแล้วนะฮะทุกท่านเดี๋ยวผมจะ เลี้ยวเข้าไปในวัดก่อนนะครับ นู่นกำแพงขาวๆตรงหน้านู่นนะครับ อ้าวมาแล้วทุกท่านมาถึงบริเวณวัดแล้วเดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าไปข้างในก่อนนะฮะ นี่เห็นสีที่โอ้ทาแล้วก็สวยงามจังเลยกำแพงวัดนะ เปิดไฟเลี้ยว ไฟแดงก็เลี้ยวซ้าย ฟึบ ฟึบอาชา มาแล้วมาแล้ว โอ้ท่านจะเตรียมของ รอเลย อึ๊บ เอาไว้ตรงไหนดีไว้ในร่ม จอดไว้ในร่มก่อน ไปไอ้หนูลุก โอเค ฟึบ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  มีเครื่องที่ฮะครับ มีเครื่องไปแล้วเตี่ย ครับผม ผมถามว่ามีของไหมของเยอะไหมแกบอกอยู่ในโน่นเดี๋ยวผมไปลงไปดูนะครับ ทุกท่านผมไป ขนเอาของก่อน พัดลมเมียนที่ฮะครับ ครับผม นี่ครับผม ท่านก็ได้ เดี๋ยวขนของขึ้นรถก่อนนะฮะ ขวดน้ำเอาไว้เติมน้ำในรถ โอเคตอนนี้ของพร้อมนะฮะ คนมาขึ้นเต็มแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็รอเวลา ที่จะเดินทางนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ